แสงแดดที่ส่องมาตอนเช้าทำให้ร่างเล็กที่นอนอยู่บนเตียงพลิกตัวตื่น อุ๊ย จริญญาซูดปากเมื่อความร้าวระบมตรงซอกขามาเยือน หลังก็ปวด เอวที่ขยับหนักหน่วงเพื่อสอดรับกับร่างหนาเกือบตลอดคืน เพื่อต้อนรับการเป็นแฟนกันนั้นมันร้าวไปหมด หญิงสาวทำจมูกฟิตฟัดเมื่อกลิ่นหอมลอยผ่านประตูห้องนอนที่เปิดกว้างเข้ามา เจ็บ หญิงสาวที่เดินขาถ่างกว่ายามปกติบอกเขา ย่นจมูกเมื่อแวบหนึ่งเห็นประกายสะใจ ก่อนเขาจะเอาเบรคฟาสต์สองที่วางบนโต๊ะอาหาร น่ากินจัง ขอไปล้างหน้าก่อนนะ บอกแล้วหมุนตัวหนี โอ๊ย ร้องออกมาถูก้นเบาๆ เมื่อเห็นคนเงียบๆ ไม่พูดไม่จา จู่ๆก็ฟาดลงมาที่ก้นกลมๆสองปาบ เจ็บนะ แค่อยากลองดูว่าสนุกไหม เมื่อคืนเห็นลูกพี่จีตีก้นหนุ่มๆ ที่ XOX Bar เป็นว่าเล่นเลย ความจำดีจังเลยนะคะ บอกแล้วย่นจมูกใส่เขา จากนั้นก็วิ่งเข้าห้องน้ำไป แต่วิ่งไม่เท่าไหร่ก็ต้องซูดปาก ค่อยๆเดินขโยกขยเยกไปตามเรื่อง เพราะส่วนนั้นมันร้าวระบม ตอนทำก็แซบสถานทรวงอยู่หรอก แต่พอตื่นขึ้นมาทำไมเป็นแบบนี้ไปได้วะ พอล้างหน้าเสร็จ หญิงสาวก็ประจำที่ หยิบขนมปัง วางไข่ดาว เบคอน มะเขือเทศ แตงกวาที่เขาหั่นมาอย่างประณีต ซ้อนๆกัน ราดซอสเล็กน้อย เอาอีกแผ่นประกบกินทีเดียว ต่างจากอีกคนที่ค่อยๆหั่นกิน หล่อสะอาด ผู้ดิบผู้ดีทุกกระเบียบนิ้ว หญิงสาวมองเขาอย่างคุ้นคิด สงสัยบางอย่างจึงโพล่งออกไป เมื่อคืนพูดจริงหรือเปล่า หรือตอนที่ชวนแค่กำลังหื่น เอ่ยไปก็เห็นเขาชะงักไปนิดเดียว แล้วส่งไข่ดาวเข้าปากต่อ เรื่องอะไร ไม่อยากขายน้ำแล้ว แต่อยากเป็นแฟน ขอจริง พ่อเขาตอบแบบนั้นก็อมยิ้มพอใจ ตาใสราวตาแมวพราวระริก เมื่อเห็นนบแฟนอีจีหน้าแดง แล้วที่รับปาก ตกลงจริงหรือแค่หื่น เสียงถามย้อนกลับมา พร้อมตาที่จ้องนิ่งทำให้จริญญาเขินได้เหมือนกัน โอ๊ย ถูกใจขนาดนี้ อยากเป็นตั้งแต่ไม่ได้ขอแล้ว ตอนตอบนั้นไม่ใช่เพราะกำลังหื่น แต่ที่ตอบรับ เพราะกลัวเปลี่ยนใจ บอกไปแล้วก็เขินเอง จึงรีบจิ้มไส้กรอกเข้าปาก เจ็บมากไหม เสียงถามอ่อนโยนลง ดวงตาคมพลุบลง ส่งสัญญาณให้เธอรู้ว่าเขาถามถึงอะไร ก็พอสมควร จะเอวดุไปไหนกัน ก็แค่อยากทำให้รู้ว่าไม่มีใครที่เอวดุกว่านี้อีกแล้ว จะได้ไม่ต้องไปเที่ยวขอดูเอวคนอื่นอีก แหม แค่การละครก็เก็บมาถือสาหาความกัน แค่เรื่องสนุกในวงเล่าเท่านั้นเอง หญิงสาวบอกยิ้มหวานเงางอนเขา เห็นอีกฝ่ายทำหน้าเฉย แล้วตั้งใจกินอาหารต่อ จึงรีบกิน เช็ดปากเช็ดมือ เสร็จแล้วก็นั่งแหมะบนตักเขา แย่งมีดแย่งส้อมเจ้าของมือหนาเรียวสวยมาถือไว้ จริญญาหั่นเบคอนแล้วส่งเข้าปากเขา อาบน้ำด้วยกันไหมคะ เดี๋ยวจี้ถูหลังให้ ถามไปก็เห็นประกายสนใจไหวระริกในดวงตาคู่คม จึงป้อนคำใหม่ โดยมือหนาเริ่มไต่ขึ้นมาลูบเอวบางของเธอ เป็นสิทธิพิเศษของแฟนหรือเปล่า คนถามตาพราวระยิบ แน่นอนค่ะ ทำให้แฟนคนเดียว คนไม่ใช่แฟน หมดสิทธิ์รับบริการ จริญญาบอกแล้วใช้นิ้วเล็กๆ ปัดจมูกเขาไปมาอย่างหยอกเย้า หญิงสาวเม้มริมฝีปาก เมื่อเขาล้วงมาในเสื้อที่โนบรา แล้วสะกิดตุ่มไตสีชมพูอมน้ำตาลจางๆของเธอ <laughs> สงสัยคงต้องงดออกศึกสักวันสองวัน โดนทดสอบแรงเอวเยอะไปหน่อย ช้ำระบมไปหมดแล้วค่ะ บอกไปหน้าเหยเก ทำให้เจ้าแห่งแรงเอวร้อยแรงม้าหัวเราะเบาๆ <laughs> อย่างนั้นก็ได้ จะพยายามอดทน งั้นขอไม่รับบริการอาบอบนวดนะ กลัวอดใจไม่ไหว แล้วจับปล้ำ เดี๋ยวแฟนของผมจะตายในหน้าที่เปล่าๆ เขาบอกแล้วจับเอวเธอยกลงจากตัก ทำให้จริญญาทำหน้ามุ่ยเท้าสะเอวใส่ รักษาระยะห่างหน่อย มาเด้งดุกดิกบนตักนานๆ เดี๋ยวมันตื่นอีก ไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว เดี๋ยวจะไปส่งที่ทำงาน นบบอกแล้วเอื้อมมือเคล้าคลึงก้นเด้งงอน จริญญาเลยหันควับชี้ไปยังเป้ากางเกงเขา มันตื่นแล้ว ถ้าไม่อยากงุนง่าน ก็เอามือออกไป ทักไปเขาก็เอามือออก เลยหัวเราะเบาๆ แล้วเดินไปอาบน้ำ รถสปอร์ตหรูที่มาจอดหน้าออฟฟิศทำให้สามสาวที่ลงจากรถหรูของเจ๊กั้งตาโต จริญญาพยักหน้าให้เพื่อนๆแล้วโน้มหน้าลงไปโบกมือ bye bye แฟนหนุ่ม เจอกันเย็นนี้นะคะที่รัก ไม่พูดเปล่าเดินไปเกาะรถโน้มหน้าเข้าไปส่งสายตาว้าวอน ผู้สุดหล่อของเธอเลยชะโงกหน้ามาหาแล้วจุมพิษ หญิงสาวมองเขาแบบไม่อยากจากสักครู่ก็ผละออกโบกมือส่งสายตาให้เขารีบไปก่อนที่เธอจะอดใจไม่ไหวโดดงานแล้วตามติดเขาไปทุกที่ แหมนางจีบอกว่าแฟนไม่ว่าที่ไหนได้ไม่ว่าอะไรเลยก็เพราะตามไปเฝ้ากันถึงที่นี่เอง เหม็นความรักกว่าจะลากันได้จูบกันแล้วจูบกันอีก จนปากของมันเปื่อยไปหมดแล้ว เหล่าเพื่อนๆแซวแล้วเดินตรงมาหา หญิงสาวโบกมือทักทายเจ๊กั้งแล้วอีกฝ่ายก็ออกรถไป ดวงตาโตเฉียงเหมือนตาแมวมองไปที่เอซึ่งเดินขโยกขเยกเป็นลิงคิงคองอย่างงงๆทำไมเดินท่าเดียวกับเธอวะ พวกแกนอนที่บ้านเจ๊กั้งไม่ใช่หรอ แล้วนางเอมันทำไมเดินท่านั้นล่ะ ก็เจ๊กั้งจ่ายให้เด็กมา entertain ที่บ้านเจ๊แกต่อนะสินางเอมันก็เลยไปแซบกับเด็กที่เจ๊จัดมา อย่าบอกนะว่าพวกแก ถามไปก็เห็นสองคนรีบส่ายหน้า <laughs> ฉันสองคนหลับจ้ะแต่นางเอมันคึกเก็บเรียบทั้งสามคนเว้นแต่มาริโอของเจ๊กั้งที่มันอดกิน จบคำนั้นจริญญาก็ขำกากจองคนที่เรียบร้อยที่สุดในกลุ่ม แหม นางเอ งิมงิมสนิมหลบในนะยะเห็นเงียบๆฟาดเรียบนะแก ปล่อยมันไปเถอะมันเหี่ยวแห้งมาหลายปีตั้งแต่ผัวมันหนีงานแต่งปล่อยให้มันยืนร้องไห้อยู่คนเดียวกลางงานจนชาวเน็ตด่าผัวมันข้ามปีละมันจะหาความชุ่มฉ่ำบ้างก็ช่างมันเถอะ รจนาบอกแอบเข้าใจเพื่อนสาวซึ่งจริญญาก็ไม่ได้คิดตำหนิอะไร ว่าแต่พวกนั้นใส่ถุงกันทั้งหมดนะเอ ป้องกันดี ฉัน กันเหนียวโดยการหายาคุมฉุกเฉินมากินเรียบร้อยแล้ว เอมิกาบอกแบบนี้จริญญาก็เบาใจ ทั้งหมดเดินเข้าไปในออฟฟิศพร้อมกัน เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ความต้องการและความสะดวกของแต่ละคนจะมาว่ากันไม่ได้ เมื่อเช้ามีข่าวล่าจากเจนี่บอกมา ว่าเมื่อวานนี้นางแหม่มร้องไห้ฟูมฟายถูกอีพี่อั๋นบอกเลิก รจนาทำเสียงกระซิบกระซาบ อ้าว เพิ่งประกาศเป็นแฟนกันไม่นานมานี่เองทำไมเลิกกันไวจังวะ ชุติมาร้องถามอย่างงงๆเห็นอีพี่อั๋นบอกเด็กมันว่ารู้ตัวแล้วว่าไม่ได้รักเด็กมันแต่อะไรก็ไม่เท่าชีร้องไห้ฟูมฟายจนคนพากันเห็นใจ แต่พอออกนอกบริษัทไปเท่านั้น ก็จูบกับหนุ่มบิ๊กไบค์เฉยเลยเว้ย ฉันเคยเห็นนางแล้วแก ตอนที่อีพี่อั๋นจะเทฉันแล้วประกาศเป็นแฟนกับนางอีก เชี่ยแล้วตอนนั้นแกทำไมไม่แฉนางล่ะจี แฉทำไมให้มันโดนเด็กสวมเขาสะใจกว่า บอกว่าเขาดีนักดีหนาให้มันโดนเอง ก็คงจะสมหวังแกล่ะเพราะเจนีบอกว่าอีพี่อั๋นมันออกมาเห็นเองพอดีช็อกหน้าซีดไปเลยคงเสียหน้ามากเชียวล่ะ ดีสม จริญญาเอ่ยแล้วหัวเราะสะใจ เพื่อนทุกคนส่ายหัว รู้กันว่านอกจากหน้าตาที่สะสวยน่ารักแล้วจริญญาคือนางร้ายเต็มขั้น ข่าวที่พี่อั๋นล้มแล้วมันหัวเราะเยาะทับถมจึงไม่เกินความคาดหมาย แม้จริญญาจะหน้าตาดีมากแต่นิสัยปากกล้าดูเป็นคนแรงๆและแปลกประหลาดพอตัว เลยทำให้ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้าหา แต่ก็มีแอบชอบกันอยู่บ้าง เพราะแบบนี้มั้งเมื่อไม่มีใครแวะเวียนมาจีบจริญญาเลยเป็นฝ่ายลุกเอง ถามจริงแกกับแฟนแกใครจีบใครก่อนวะจี <laughs> ก็ต้องพูดสิยะที่มาเตาะฉันก่อน จริญญาบอกอย่างภาคภูมิใจ นบคนหล่อหลัวดีหลัวแซบเป็นคนแรกที่กล้าจีบจนถึงขั้นขอเธอเป็นแฟน ถ้าไม่จับไว้แน่นๆต่อไปภายภาคหน้าผู้ไหนจะกล้าแวะเวียนเข้ามาจีบเธอแบบนี้อีกก็ไม่รู้